ครับวันนี้นะครับ พันน้ำพองจะมาแนะนำนะ ผลไม้หรือว่าสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ที่มีประโยชน์อีกชนิดหนึ่งสรรพคุณนะครับ ไว้ล้าง ฆ่าพยาธินะครับถ่ายพยาธินะครับ ล้างลำไส้นะครับ ลูกมะเกลือ นะครับ คนยุคใหม่อาจจะไม่ทราบแต่คนโบราณที่อยู่ตาม ชนบทหรือว่าต่างจังหวัดนี่จะรู้ดีนะครับก็คือลูกมะเกลือ นะครับเอาไว้ถ่ายพยาธิ นะครับ ชาวบ้านจะเอาไว้ถ่ายพยาธิสมัยก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับแต่วันนี้พอดีพันน้ำพองมาบ้าน ที่ทุ่งนานะครับมันมีต้นหนึ่งนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการ ทำน้ำสมุนไพรเพื่อที่จะฆ่าพยาธิ ล้างลำไส้นะครับก็คือ ผลมะเกลือนะครับ มันมีข้อดีแต่ก็ต้องมีข้อเสียด้วยนะครับพี่น้องนะครับสำหรับผลมะเกลือต้องกินตามสูตรนะครับเพราะว่า ถ้าเกิด ไม่ได้สูตรหรืออะไรเนี่ยอาจจะเป็น อันตรายต่อสุขภาพได้นะครับถึงตาบอดนะครับ ผลมะเกลือนี่จะมาล้างหรือว่าฆ่าพยาธินะครับต้องเป็นผลที่ ไม่สุกนะครับเป็นผลดิบนะครับเป็นผลดิบผลสดนะครับ ถ้าเกิดสุกแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นสีเหลืองนี่ไม่ได้เลยนะครับห้ามเอามาใช้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเก็บมาแล้ว ปล่อยไว้นานค้างคืนกลายเป็นสีดำนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นผลสดเท่านั้นเองที่จะมา ไว้ ล้างลำไส้ฆ่าพยาธินะครับ แล้วก็ปริมาณการใช้ก็คือ อายุ1ขวบนะครับ ก็คือ1ผลนะครับตามอายุเลยนะครับถ้าเกิดอายุ20ปีก็ใช้20ผลนะครับ แต่ห้ามเกิน25ผลนะครับอายุ20ปีขึ้นไป25 30 40หรือ50 60ก็แล้วแต่นะครับใช้20ผล ห้ามเกิน25ผลนะครับ นะนี่คือ มะเกลือนะครับผม แล้วเราจะทำยังไงครับเราก็จะเอามาตำวิธีทำนะครับก็จะมา ตำเอาแต่ว่า เด็กนี่นะครับตั้งแต่10ขวบลงไปเนี่ยจริงๆแล้วห้ามรับประทานนะครับแล้วก็สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานเลย แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ก็ใช้แค่ผลเดียวตามอายุนะครับนะฮะ สำหรับวิธีทำนะครับ เราก็เอาผลมะเกลือมานะครับสำหรับพันน้ำพองนี่ก็ใช้ประมาณ 20-21 ผลนะครับ21 ผลนะครับเนี่ยลูกมันจะเป็นประมาณนี้เหมือนมังคุดเนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยลูกทรงเดียวกับมังคุดเลย นะครับ เราก็จะเอามาตำให้ละเอียดนะพี่น้องนะ ตำนะครับ ใส่ครกหินธรรมดาเรานี่แหละนะครับ เอามาตำ พอตำเสร็จแล้วเราก็จะมากรองเอาน้ำมัน ตำก่อน เรียกตำเรียกโขกนี่แหละเหมือนกัน รสชาติมันจะเฝื่อนมากนะพี่น้องนะเฝื่อนมากๆนะครับคนที่กิน นี่กินยากนะครับมันกินยาก นะครับแต่ว่าเรื่องได้ผลนี่โอ้โห นะครับล้างลำไส้ล้างพยาธิถ่ายพยาธินี่แน่นอนเลย เป็นสมุนไพร พื้นบ้าน ดูข้างในนะครับ ตำละเอียดแล้วเราก็จะกรองเอาน้ำมันนะจะเพาะน้ำมันนะครับ ประมาณ2 ช้อนชา นะครับ จริงๆแล้วเขาให้ใส่น้ำกะทินะครับใส่น้ำกะทิประมาณ2 ช้อนชาเพื่อที่จะให้มันกินง่ายแต่พันน้ำพองใช้น้ำมะนาวครับใช้น้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาว นิดนึงพอแล้ว เอานิดนึง แล้วก็ใส่เกลือนะครับใส่เกลือนิดนึงเกลือลงไป ของแท้เลยเลยนี่ แท้แน่นอน บีบเอาน้ำมันนะครับ ใช้น้ำน้อยครับ เฟื่อนหมักสุดๆนะ น้ำใส่อีกนิด โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วได้น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเรียบร้อยแล้วก็เทใส่แก้วนี้นะครับ นี่คือน้ำสมุนไพร
ใจคือว่า
จะป้อมแบบบอกอยู่สวนเห็นเด้อ
มะเกลือนะครับ ทำเสร็จแล้วรีบกินเลยนะครับห้ามทิ้งไว้นานนะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยนนะครับ
อัน
2 ช้อน
ใจละมากล้วย
กิน2ช้อนพอนะครับ
ตัดมันออกก็มันสิบ่ใหญ่
รสชาติจะเฟื่อนมากนะครับต้องกินให้หมดเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่
เขาให้กินอันก้อนเขาแล้วสิไปขี้แตกย่ามใดเนี่ยพอ
ก้อนเขา
เจ้าจะไปขี้ย่ามใดบัดนี้
โอเคนะครับผมนี่ก็คือสมุนไพรนะครับมะเกลือนะครับ รสชาติอาจจะเฝื่อนๆนิดนึงนะครับ นับต่อจากนี้ไปก็นับถอยหลังได้เลยนะครับ
ถอยหลังอะไรอ่ะ
ห้องน้ำ
เมื่อละติ
เหลืออยู่ไหมเสียวอยู่บ่
นี่เด้แม่
เอาน้อยหนึงอยู่ดอก
นั่นแหละได้ให้เรากินซ้ำนั่นน่ะพอแล้ว
น้อยหนึ่ง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เอา จาน
นี่เอาให้เรากินอยู่ในแก้วนี่ก็
เอา
เอ้ยสำนักเล่ากับแลนแล้ว
พอแล้ว เราเฒ่าแล้วเรากินหลายบ่ได้เด้
เอาใส่ซ้อนดอก
ร่างกายเราสิ
เยอะกันนี่นะที่สอง
นี่
ตอนนึงอะไร
นี่แก้วนั่นน่ะ
ก็สิสักที่เที่ยแล้วอีพอ
เปิดสิได้พันเนี่ย เรียนบ่ไหวแล้ว
กินลงไปแล้วคันคอจ้าวๆเลยบัด
กันน่ะกินอยู่แต่ว่า
ยากวะ
พ่อ
<laughs> พอ แซ่บอยู่
เดี๋ยวมันกันน่ะ
แซ่บอยู่ มันคันกินลงไปคือจั่งมันกัดนี่แหมกัดคอ
เอาเลย
ไปแจ้งดู
นี่แหม
พ่อใหญ่นี่เรากินข้าวแล้วเรา
อันนี้สอน
แซ่บอยู่
สุดยอดปะ
จับเลย
เสร็จแล้วแล้วพันน้ำพองสิสอนวิธีล้างครกบัดนี้
บ่ต้องล้างครับ
<laughs>
โอเคครับผมนี่ก็คือสมุนไพรดีๆอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือมะเกลือนะครับพี่น้องนะครับก็ทำเสร็จนะครับจริงๆแล้วสูตรมันก็คือ ตามอายุนะครับตามที่บอกนะครับ อายุ1ขวบ1ผล นะครับ2ขวบก็2ผลแต่ว่าคำแนะนำจากแพทย์ก็คืออายุเด็กอายุต่ำกว่า10ขวบ คือ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแล้วก็สตรีมีครรภ์นะครับห้ามรับประทานนะครับถ้าอายุ20ปีก็20ผล นะครับ50ปี60ปีก็20ผลแต่ห้ามเกิน25นะครับห้ามเกิน25เพราะว่าสมุนไพรนี่ ประโยชน์ก็คือถ่ายพยาธิล้างลำไส้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราทำเสร็จใหม่ๆนี่ก็รีบทานเลยนะครับรีบกินเลยเพราะว่าถ้าเปลี่ยนสีเมื่อไหร่เนี่ยกรดมันจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนเป็นพิษทันทีนะครับเอาลูก ดิบเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้ลูกสุกหรือว่าลูกดำนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ก็ถ้าเกิดจะใช้จริงๆก็ต้องศึกษานะครับ ต้องศึกษาดูนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้พันน้ำพองก็ขอลาไปก่อนสิ่งดีๆนะครับ ถ้าเกิดมีประโยชน์นะครับ ถ้าคุณชื่นชอบก็ กด แชร์ กดไลค์ Subscribe นะครับ กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พันน้ำพองด้วย วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาอันบอกไผมาเอาเขา